สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มซ่าจะมาสอนทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ผักกาดหอม พริกหวาน มะเขือเทศค่ะ แล้วก็อันนี้ก็มีหมูบด หอมหัวใหญ่สับค่ะ ชีสยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ขนมปังค่ะ เป็นขนมปังไว้สำหรับแฮมเบอร์เกอร์อยู่แล้วค่ะ ของที่ส้มซ่าใช้นะคะ แนะนำให้ใช้ฟาร์มเฮาส์เพราะว่ามันนุ่มในถุงถุงประมาณนี้นะคะ มันจะมี หก ชิ้น สามสิบสาม บาทค่ะ ตกประมาณชิ้นละ หกเจ็ด บาทค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ วิธีการแรกคือ เอาหอมหัวใหญ่สับที่เราสับกันแล้วนะคะ เท ลงไปในหมู หมูบด ค่ะ แล้วก็ขยำนะคะ เราไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะคะ เพราะว่าคือเรามีชีสไว้เพิ่มความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ไว้ไว้เพิ่มความหวานในตัวอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปก็คือการทอดนะคะ แต่ส้มซ่าทอดไม่เป็นค่ะ ก็เลยจะให้พี่ซันเดย์ไปช่วยทอดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ